เลยครับคนนี้ฮะพี่ณัฐวุฒิบัวประทุมครับ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยฮะ
เอากันง่ายๆแบบนี้เลยครับ
ง่ายๆอย่างนี้เลยครับว่าพี่ณัฐวุฒิเนี่ยเป็นสสมา2สมัยมากกว่าทุกคนเนาะแล้วก็ตอนนี้เป็นกรรมการบริหารด้วยนะครับ เป็นหนึ่งในกรรมการบริหารถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาจะไปก่อนพวกเราแน่นอนนะครับ
ขอบพระคุณที่ให้เกียรตินี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ
<laughs> แต่เรามั่นใจว่ามันจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับพวกเราอยู่แล้วครับเพราะเรา เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว มาพี่ณัฐก่อนเลย2 ปีนี้
โอ้ยเอา2 ปีนี่เลยครับแหม 2 สมัยนี้เนาะความในใจต่างๆก็พูดกับพี่น้องไปหมดแล้วนะครับก็คงมาขายของกันอีกสักนิดหนึ่งว่า
ไม่ใช่2 สมัย2 สมัย
พี่น้องทราบไหมครับใครเป็นคนยกร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม คนนี้นะครับณัฐวุฒิ บัวประทุมเดี๋ยวขอเสียงปรบมือสักรอบนี้
โอ้
พี่น้องทราบไหมครับใครเป็นคนเขียนร่างพรบรับราชการทหารหรือยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ณัฐวุฒิ บัวประทุม ฉะนั้นไม่มาพูดไม่ได้ว่านั่นคือความตั้งใจ ที่เรามาพร้อมข้อเสนอจากพี่น้องประชาชนเอามาเขียน พี่น้องทราบไหมครับว่าวันนี้นี่แบบขิงกันนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณไอติมเนี่ยเขามักจะขิงเวลาที่ลิเวอร์พูลชนะแล้วแมนยูแพ้ โชคดีว่าผมก็แฟนหงส์ในรอดตัวไป แต่พี่น้องเคยได้ยินว่าเอ๊ะมันมีเรื่องเหรอกฎหมายของพรรคฝ่ายค้านที่เป็นร่างเดียวแล้วเข้าสภาแล้วผ่านโดยไม่มีร่างครม.ร่างพรรคการเมืองอื่นประกบเลยก็คือกฎหมายไม่ตีเด็กพี่น้องทราบไหมครับเป็นผลงานของพรรคอะไร พรรคประชาชนเอาแค่นี้ก็พอขายได้ครับมั้งครับ
ครับผมแม้เราก็
และยังมีอีกเยอะที่จะตามมาแต่ว่าขายแค่นี้ก่อน
เดี๋ยว อ๋อ นอกจากเป็นสส2สมัยนะครับเขายังเป็นเจ้าของไร่ขิงด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อ พบกับเจ้าของไร่ขิงท่านถัดไปครับคุณไอรักชนกศรีนอกครับ
ค่ะก็สิ่งที่ไอได้อภิปรายหรือว่าได้ทำมาในสภานะคะเรื่องใหญ่ๆที่คิดว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่นั่งกันอยู่ตรงนี้เนาะต้องเคยโดนก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไหนใครไม่เคยได้รับ SMS เลยบ้าง ไหนใครเคยได้รับ
มี
SMS บ้างยกมือ ไหนใครโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาอยู่ทุกวันยกมือเอา บนเวทีนี้ก็ยกด้วยหลังเวทีก็ยกด้วยนะคุณป้าคุณแม่แผงข้างๆนู่นก็ยกด้วยนี่คือเรื่องใหญ่นะเป็นวาระที่ใหญ่จริงๆของประเทศเราเรียกว่าเป็นวาระระดับชาติเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่ไม่มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไหนที่ไม่เคยเจอนะคะคือเราจะแบ่งเรื่องนี้เป็น2ส่วนก็คือส่วนที่เกี่ยวกับบัญชีธนาคารธุรกรรมทางการเงินกับเกี่ยวที่ส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องการค้ามนุษย์แล้วก็
โดน
เรื่องที่ค้ามนุษย์แล้วก็เรื่องชายแดนเนาะเรื่องการดูแลต่างๆทางชายแดนไอ้เนี่ยจะอภิปรายเรื่องฝ่ายเรื่องการเงินเรื่องธุรกรรมการปิดบัญชีม้าต่างๆส่วนคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยจะดูเรื่อง ชายแดนแล้วก็การค้ามนุษย์นะคะซึ่งหลายๆคนก็คงจะได้เห็นแล้วนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยมีมาตรการต่างๆในการที่มาจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราอยากเป็น ดินแดนที่มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนาะเราไม่ได้อยากเป็น
ทำไมคุ้น
คุ้นไหม คุ้นคือเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็คุ้นเราอยากเป็น ดินแดนนะที่มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแต่ว่าเราไม่ได้อยากเป็นดินแดนที่เรียกว่าเป็นนรกสีเทาหรือว่าเป็นทางผ่านให้คนทั่วโลกเนี่ยไปสู่ขุมนรกในการแบบเติมคนเข้าไปสู่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนาะคือก็คิดว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่พวกเราก็พยายามทำแต่ว่าต้องบอกว่าเราทำได้ช้ามากๆมันไม่ใช่ว่าเราไม่ทำเต็มที่นะเราทำอย่างเต็มที่มีมาตรการอะไรเราพูดตลอดเราใส่ตลอดเราใช้ทุกสรรพกำลังทุกโอกาสที่เรามีแต่สิ่งที่เรายังไม่มีคือเรายังไม่มีอำนาจรัฐ ถ้าเราเป็นรัฐบาลเราทำได้เร็วกว่านี้แล้วเราไม่ต้องคิดตั้งแต่วันแรกที่เราได้เป็นนายก เราคิดไว้เลยตั้งแต่วันนี้ที่เรายังไม่ได้มีอำนาจอะไรและพอถึงวันปุ๊บเราทำเลย คงประมาณนี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณไอซ์ด้วยนะครับ เป็นคนที่ขยันมากนะหาเสียงก็ปั่นจักรยานตลอดนี่ปั่นจักรยานจากกรุงเทพมาที่นี่เดี๋ยวจะปั่นกลับนะครับใครที่สะดวกก็ไปส่งเขาหน่อยนะครับอ่ะคนสุดท้ายครับโฆษกพรรคของเรานะครับที่ต้องบอกว่านอกจาก จะเป็นเจ้าของไร่ขิงเรื่องฟุตบอลแล้วนะครับเนื่องจากผมเป็นแฟนแมนยูนะครับก็ตอนนี้หาปี๊บอยู่นะครับก็ฟังวิสัยทัศน์แล้วก็ผลงานที่ผ่านมาของคุณไอติมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆนะครับทำงานหนักมากๆในพรรคนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชูประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องบอกว่าเป็นแกนหลักของเราเลยขอเสียงปรบมือให้กับคุณไอติมด้วยครับ
สั้นๆนะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าบุคคลที่ท่านรอคอยน่าจะพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้หลังเวทีนะครับ ก็อยากจะแชร์สั้นๆว่าเวลาเราพูดถึงความสำคัญของการเมืองท้องถิ่นเนี่ยความจริงเราจะมองถึงยุทธศาสตร์สองขาอยู่เสมอคู่ขนานกันนะครับ ในส่วนที่หนึ่งเนี่ยที่เราได้มาพูดคุยกันวันนี้ก็คือการพรรคประชาชนส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในท้องถิ่นแต่ละระดับ เพราะเราเชื่อว่าหากเราสามารถเข้าไปผลักดันนโยบายได้ถึงแม้อำนาจงบประมาณท้องถิ่นอาจจะยังจำกัดอยู่ในระดับหนึ่งเนี่ยมันก็สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนได้ แต่อีกขาที่สองที่อาจจะไม่ได้มีเวลาสื่อสารเต็มที่ในเวทีวันนี้เนี่ยก็คือการทำงานของสสของเราในการเมืองระดับชาติที่พยายามจะ